พี่ไบเบิลยังปั่นจักรยานสองล้อไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องใส่ล้อก่อนพอใส่สองล้อแล้วก็ปั่นฉลุยเลยนะคะไบเบิล
หนึ่งสองสามไป แม่นั่งสิวิน่า
ไบเบิลปั่นมาแล้ว เบลล่าปั่นแรงๆเลยแข่งกับไบเบิลเลย
ถ้าขอยาวๆเลย
ใช่แล้วก็ปั่นไปตลอดเลย อย่าให้รถหยุด
ใช่ ใช่ถ้าหยุดก็จะเป็นลบเนี่ยสิ ไบเบิลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก
ที่สวนสาธารณะใกล้บ้า
โอ้โห
น
รอบๆกว้างมาก ข้างในเขามีปลูกผักด้วย หรือปลูกต้นไม้ หรือปลูกดอกไม้หรือเปล่า
ต้นไม้บุกผัก
เขาเตรียมปลูกต้นไม้ปลูกผักหรือหรือดอกไม้อะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วบริเวณที่เราจะปั่นจักรยานก็คือตรงลานกว้างๆตรงนั้นใช่ไหมคะ
เป็นนะ ใช่ค่ะแล้วน้องอยากไปวิ่ง
น้องอยากไปวิ่งค่ะ ไปได้เลยค่ะ ไบเบิลเบลล่า and the gang นะคะ ตอนนี้เตรียมพร้อมหรือยัง
เรียนแล้วค่ะ
หนูใส่รองเท้าผิดข้างเห็นไหมอะ โอเค เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ใส่ให้มันถูกต้องค่ะ แล้วก็ไปเล่น ไบเบิลเบลล่า and the gang นะคะ ตอนนี้มาเจอเพื่อนที่สวนสาธารณะแถวบ้านค่ะ อุ้ย ระวังลูก พี่ไบเบิลยังปั่นจักรยานสองล้อไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องใส่ล้อก่อนพอใส่สองล้อแล้วก็ปั่นฉลุยเลยนะคะไบเบิล
แม่นั่งสิวิน่า
ระวังชนน้องนะลูก โอ้ยเขามีเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย เขาฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดเห็นไหม
ว้าวเท่มากเลยค่ะ
พี่เบิ้ลถ้าเหนื่อยแล้วเปลี่ยนน้องปั่นบ้างก็ได้นะลูก อ่าออกแรงนั่นไง ปั่นมา
Okay.
ไปทางไหนดีไปทางนู้นไหม
Uh-oh.
ออกแรงให้มันไปข้างหน้าอึ๊บยังไม่ต้องหักลูกตรงไปก่อน ดูทางด้วยค่ะลูก
เนี่ย
ไบเบิ้ลปั่นมาแล้ว
มาปั่นแข่งกันเลยถ้าปั่นเก่งแล้วอ่ะ one two
เบลล่าปั่นแรงๆเลยแข่งกับไบเบิ้ลเลย แรงหรือเปล่าระวังชนน้องนะลูก
Okay.
Hey, baby.
คล่องหรือยังพี่เบิ้ลคล่องแล้วนี่ถอดล้อออกได้ยัง
ไม่รู้อ่ะ
ลองถอดออกไหม
มามีครับ
ครับ
ถ้าจะถอดต้องถอดต้องถอดหนึ่งครั้งนะ
แต่ว่าเพื่อนไบเบิ้ลน่ะปั่นแบบไม่มีล้อได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Wow.
นี่ไปบ้านเดินเดินเดินอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยถีบ ไปบ้านถีบอะด้วยไม่ต้องหยุดเลย
ใช่แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยลูกอ่ะ
จะได้แล้วเนี่ย
ถ่ายมาถ่ายมา
เนี่ยจะเก่งมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนเป็นกำลังใจให้ถ่ายยาวๆแล้วก็ปั่นเลยลูกปั่นมา เออนั่นไงนั่นไงนั่นไงเก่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 ง มีโค้ชดีมากเทรนเนอร์ดีมาก ปั่นยาวๆเลยลูกยาวๆแล้วล่ะปั่นไปเลย โอ้โหเก่งมาก เกือบได้แล้วลูก
บ้าน บ้านเดี๋ยวเอาให้ดูนะให้มันบ้านเดี๋ยวเราเอาให้ดู
อ่ะลงให้เพื่อนดูก่อนอ่ะดูนะต้องถ่ายยังไง
นี่
Okay.
ข้างอ่ะถอยยาวๆเลย
ใช่แล้วก็ปั่นไปตลอดเลยอย่าให้รถหยุด
ไป ใช่ถ้าหยุดก็จะเป็นลบอย่างนี้
เกือบได้ละเกือบได้ละ โอ้ยไม่ต้องเล่นไฟเขาอ่ะเร็วรีบปั่นเผื่อจะได้เผื่อจะขี่ได้เร็วๆลูกอย่าให้รถมันหยุดลูกต้องไถไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจกับไฟละอ่ะตอนนี้ อ่ะได้ไหมจะได้ไหม ระวังนะ สรุปว่าไบเบิลยังปั่นจักรยานสองล้อยังไม่ได้นะคะแต่ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยกับการปั่นจักรยานสองล้อ
อูนุ่ง สี่ล้อ
สำหรับ อ่าเพราะว่าเพิ่งเริ่มปั่นจักรยานสี่ล้อได้ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มปั่นสองล้อทรงตัวได้แล้วก็โอเคมากเลย เราก็พยายามต่อไปเดี๋ยวเราก็ค่อยมาฝึกทุกๆวันเนาะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวพี่เบิ้ลก็ได้ละ
Goodbye.